นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น ณ โอกาสนี้ไป เป็นโอกาสที่เราท่านทั้งหลาย จะได้นั่งสมาธิภาวนา เป็นการปฏิบัติภายใน การนั่งสมาธิภาวนานี้ ในทางรูปร่างกายให้พากัน นั่งขัดสมาธิเพชร การนั่งขัดสมาธิเพชรนี้ พระองค์ นั่งในวันที่พระองค์ ภาวนาจะได้ตรัสรู้ใต้ต้นไม้โพธิ์ คือเอาขาซ้ายขึ้นมาทับขาขวาก่อน แล้วก็เอาขาขวาขึ้นมาทับขาซ้าย เอามือขวาทับมือซ้าย อันนี้ให้ชื่อว่าขัดสมาธิเพชร หรือหลวงพ่อองค์ใดพระพุทธรูป สมัยโบราณที่อยู่ตามวัดตามวาบางถิ่นเขาก็ว่า หลวงพ่อเพชร แต่ไม่ใช่ว่าเพชรนิลจินดา หลวงพ่อเพชรเนี่ยเขาเรียกชื่อตามขัดสมาธิเพชร ให้ชื่อหลวงพ่อเพชร หรือหลวงพ่อเชียงแสน สมัยเชียงแสนนั้น ส่วนมากมักจะ นิยม ขัดสมาธิเพชร ดังนั้นเวลานี้ให้เราหัดนั่งขัดสมาธิเพชร ให้ได้ทุกคน เมื่อเรานั่งเสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้นึกบริกรรมภาวนา พุทโธพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่ง ธัมโมพระธรรมเป็นที่พึ่งของเรา สังโฆพระสงฆ์เป็นที่พึ่งของเรา เราไม่เอาสรณะอื่นเป็นที่พึ่ง เราเอาพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นที่พึ่ง นึกภาวนาในใจพุทโธพุทโธ รวมจิตใจให้เข้ามาอยู่ในตัวในใจ ฝึกจิตนี่แหละให้สงบตั้งมั่นเสียก่อน ถ้าหากว่าจิตใจคนเรายังตั้งมั่นไม่ได้ ก็ยังไม่รู้ได้เข้าใจ เพราะว่าพระธรรมวินัยคำสอนของพระพุทธเจ้านั้น มีความลึกซึ้งคัมภีรภาพอยู่หน่อย ถ้าจิตยังไม่ สงบ ยังโลเลโลเลอยู่ ยังแกว่งไปมาอยู่เข้าออกอยู่ ยังไม่เข้าใจ จิตยังไม่สงบ ท่านจึงสอนว่าสมถะ กรรมฐาน สมถะสมาธิ คือว่าฝึกจิตอันนี้แหละให้สงบตั้งมั่น จนไม่หลงไหลไปกับเรื่องราวอารมณ์ต่างๆ เวลาตาเห็นรูปก็ไม่หลงในรูป หูฟังเสียงก็ไม่หลงในเสียง จิตที่เป็นสมาธิ จมูก ได้กลิ่นเหม็นหอม ก็ไม่หลงในกลิ่น ลิ้นลิ้มรส อร่อยไม่อร่อยก็ไม่หลง เย็นร้อนอ่อนแข็งมากระทบร่างกายก็ไม่หลง อารมณ์ต่างๆที่มันเกิดอยู่ในจิตในใจ จิตก็ไม่หลง สมาธิตั้งมั่น เมื่อสมาธิตั้งมั่นแล้ว อะไรอะไรมันก็มีอยู่ในตัวในกายในจิตนี้ทั้งนั้น หรือทางนอกมันก็แสดงให้เราเห็น เห็นอะไร พระพุทธเจ้าเห็นอะไร เห็นทุกขังอริยสัจจังทุกเป็นของจริง เห็นที่ไหนล่ะก็เห็นที่กายที่จิต เห็นที่ตัวเราทุกคน ที่ว่านามรูปังอนิจจังนามและรูปไม่เที่ยงนะ ก็ดูที่มันเที่ยงที่ไหน เดี๋ยวก็นั่ง เดี๋ยวก็ยืน เดี๋ยวก็เดิน เดี๋ยวก็นั่ง เดี๋ยวก็นอน เปลี่ยนอยู่อย่างนั้นแหละ อิริยาบถทั้งสี่มัน ชีวิตของคนเรามันต้องเปลี่ยนแปลงอยู่ เมื่อเปลี่ยนแปลงอย่างนี้อยู่มันจึงอยู่ได้ แสดงความไม่เที่ยง เมื่อความไม่เที่ยงมีที่ไหนความเป็นทุกข์ก็มีอยู่ที่นั้น ความไม่ใช่ตัวตนของเราของเขาก็มีอยู่ที่นั้น เมื่อจิตสงบตั้งมั่นก็จะเห็นเอง พิจารณาได้เอง เพราะสิ่งต่างๆหลักอนิจจังทุกขังอนัตตานี้ ไม่ใช่ว่ามันเพิ่งมี คนเกิดมาไม่ใช่เพิ่งมีเดี๋ยวนี้มันเกิดมันตายอยู่อย่างเราเห็นกันนี่แหละ เกิดทีแรกก็ตัวน้อยนิดเดียว อาศัยน้ำนมมารดา หรือน้ำนมงัวเลี้ยงมากินข้าวยังไม่ได้เขาก็ให้กินน้ำนม โลกประขันนั้นมันก็เจริญวัยใหญ่โตไปโดยลำดับ แรกก็ไปไหนมาได้เดี๋ยวก็คืบคลานไปได้ เดี๋ยวก็ลุกนั่งได้เดี๋ยวก็เดินได้ เดี๋ยวก็ใหญ่ขึ้นไปจนเป็นถึงขั้นไปเรียนหนังสือในโรงเรียน จนเป็นหนุ่มจนออกจากโรงเรียนเป็นหนุ่มเป็นสาว จนแก่ชราเป็นคนแก่คนชราดูที่มันเที่ยงที่ไหนนะ รูปนามไม่เที่ยงคือมันเป็นอยู่อย่างนี้แต่ว่าจิตนี้แหละ จิตภาวนาพุทโธไม่พอจิตภาวนามรณะกรรมฐานไม่พอ จิตไม่ตั้งมั่นพอก็เลยไม่เห็น ไม่เห็นสภาพที่มันไม่เที่ยง สภาพที่มันเป็นทุกข์ ก็มองไม่เห็น เพราะว่าจิตมันไม่แน่วแน่ไม่ตั้งมั่น จุดแรกก็คือว่า ต้องตั้งใจให้มั่น ตั้งใจให้สงบ รักษาใจให้เป็นดวงเดียวจะบริกรรมภาวนาพิจารณากรรมฐานข้อไหนก็ตาม ให้รวมมาสู่ดวงจิตดวงใจ ดวงผู้รู้อยู่ในตัวในใจของเราทุกคน จิตคนเราจริงๆนั้นไม่ใช่รูปร่างกายที่เราเห็นว่าเป็นเพศหญิงเพศชายนี้ เป็นนักบวชเป็นนักบ้านอันนี้เรียกว่ารูปประขัน ตัวรูปก้อน ดวงจิตนั้นไม่ใช่รูปแต่มาอาศัยอยู่ในรูป มาหลงไหลอยู่ในรูปในตัวในร่างในกาย มายึดมั่นถือมั่นอยู่ในสังขารร่างกายอันนี้ รูปประขันของคนเราแต่ละบุคคลก็คือว่าเป็นเรือนใจพูดง่ายๆก็คือมันเป็นเรือนใจ ใจได้เลือนล้างอันนี้มาแล้วก็มาเกิดมายึดมาถืออยู่ที่นี้ เหมือนมนุษย์คนเราที่เกิดมาแล้วต้องสร้างบ้านเรือนเป็นที่อยู่อาศัย ร่างกายนี้ถ้าไม่มีบ้านเรือนเป็นที่อยู่อาศัย ไม่ได้ ฝนตกมาก็เปียก แดดออกมาก็ร้อน ลมพัดมาก็ เกิดทุกขเวทนา แล้วยังมีภัยอันตรายมากมายหลายอย่าง มนุษย์จึงได้สร้างบ้านสร้างเรือนสร้างตึกสร้างราม จนถึง100 กว่าชั้นก็มี นี่แหละ เป็นที่อาศัยของรูปขันธ์อันนี้ อาศัยของคน ทีนี้จิตใจของคนเหล่านั้น แต่ละบุคคลมันก็มาอาศัยเรือนร่างของ โลกประขันธ์นี่แหละ อันโลกคือตัวเราทุกคนนี้ ก็ได้มาจากธาตุดิน ธาตุดินของพ่อแม่ มาปั้นเป็นตัวของเรา ธาตุน้ำของพ่อแม่มาปั้นเป็นตัวของเรา ธาตุลมธาตุไฟ เมื่อมีธาตุดินธาตุน้ำประชุมกันแล้ว ธาตุลมก็มาอยู่เอง ธาตุไฟก็เข้าไปอยู่เอง แล้วเกิดความอบอุ่น ความร้อน ร่างกายของเรานี่ก็คือธาตุดิน ธาตุน้ำ ธาตุไฟ ธาตุลม เหมือนกับดินภายนอก แต่ดินภายนอกมันดินใหญ่เคลื่อนที่ไม่ได้ แต่ว่าดินภายในคือตัวคนเรานี่ เมื่อจิตมาอาศัยแล้วก็ยืนเดินนั่งนอนพาทำบุญทำบาป ทำดีทำชั่ว ไหว้พระสวดมนต์นั่งสมาธิภาวนา นึกภาวนาพุทโธพุทโธก็เอาจิตใจนี่แหละเป็นผู้นึกผู้พิจารณา หลักอนิจจังทุกขังอนัตตาก็เอาจิตนี่แหละ ตามรู้ตามเห็น ถ้าสงบตั้งมั่นดีแล้วมันก็เห็นเอง เพราะธรรมะของพระพุทธเจ้าเป็นสันทิฏฐิโก ต้องจนเห็นเอง ประพฤติปฏิบัติจนเห็นเอง เห็นจริงเห็นแจ้งตามความเป็นจริงจริงๆ ดังนั้นความอุตสาห์พยายามในการปฏิบัติบูชาภาวนาในจิตใจนี้ <coughs> จะต้องใช้เวลา อาศัยเวลาอยู่บ้าง ถ้าเราจะมาทำนิดๆหน่อยๆนั่งสมาธิภาวนาชั่วระยะเล็กน้อยแล้วก็เลิกไปหยุดไป เอาใจกิเลสว่าเวลาใดใจดีก็ภาวนา เวลาใจไม่ดีก็ไม่ภาวนาอย่างนี้ก็ไม่เต็มง่ายๆ คือว่าอย่างน้อย <coughs> ในคืนหนึ่งหนึ่ง เราต้องหัดนั่งสมาธิภาวนา อย่างที่เรานั่งนี่แหละ บริกรรมภาวนา หรือจะเพ่งกายคตาสติกรรมฐานมีผมขนเล็บฟันหนังอะไรก็ตาม กำหนดให้จิตใจรู้ ว่าผมขนเล็บฟันหนังเนื้อเอ็นกระดูกตับไตไส้พุงนี้ เมื่อมันเกิดขึ้นมาอย่างนี้มันต้องมีเวลาเจ็บไข้ได้ป่วย โรคภัยที่เราไม่ต้องการปรารถนามันก็เกิดขึ้นได้ แล้วยังมีความแตกความตาย รูปร่างกายนี้ต้องมีเวลาตาย ไม่ใช่อยู่อย่างนี้ตลอดไป อันความตายนี่แหละก็ให้เราไกล่กรองพินิจพิจารณาให้ดี ถ้าจิตมันรู้แจ้งรู้จริงว่า ร่างกายเป็นของแตกของตายได้ ร่างกายมันเจ็บไข้ได้ป่วย เป็นธรรมดาของรูปร่างกาย เมื่อมันเจ็บไข้ได้ป่วยขึ้นมา จิตเราก็ให้รู้เท่าทัน อย่าได้หลงไหลไปตาม สบายไม่สบาย คือให้จิตตั้งมั่นเป็นสมาธิภาวนาที่ว่าให้บริกรรมภาวนาพุทโธพุทโธอยู่ เอาจนจิตที่นึกพุทโธนี้แหละสงบระงับตั้งมั่นลงไป จนเป็นจิตดวงเดียวใส สะอาด ไม่ว่าจะภาวนาเพ่งมองอันใดก็ทะลุปุโปร่งไปได้ เพ่งในร่างกายของเราก็เห็นแจ้งว่าอันนี้เป็นกระดูก อันนี้เป็นเนื้อ อันนี้เป็นหนัง อันนี้เป็นตับไตไส้พุง อันนี้เป็นน้ำเลือดน้ำเหลืองอะไรทุกอย่าง รู้ได้เข้าใจ ในจิตใจของผู้ปฏิบัตินั้น เมื่อรู้ได้เข้าใจล่ะใครเป็นผู้รู้ได้เข้าใจ ก็จิตนี่แหละ จิตดวงที่มีความรู้อยู่ฟังธรรมได้ยินเสียงอยู่ จิตดวงนี้มันอยู่ที่นี้ จิตสังขารจิตมารจิตกิเลสจิตตัณหามานะทิฏฐินั้นอย่าได้ไปตามมัน ให้ทวนกระแสมาสู่ดวงจิต ดวงที่รู้อยู่ฟังธรรมอยู่ได้ยินเสียงอยู่ ในปัจจุบันเดี๋ยวนี้เวลานี้ แต่ไม่ต้องไปคิดให้มันเป็นสีสันวรรณะเป็นโลกสันฐานอย่างคนอย่างสัตว์อย่างวัตถุอะไรไม่ได้ทั้งนั้น คือจิตนั้นมันมีธาตุรู้อยู่ในใจ ธาตุรู้นี่แหละคือดวงจิตดวงใจของคนเรา มโนธาตุธาตุรู้จิตนี้มันมีความรู้อยู่ ไม่ว่าอะไรกระทบตากระเทือนหูกระทบร่างกายทุกส่วนปลายมือปลายเท้าเส้นผม ไปรู้สึกในจิตใจดวงผู้รู้นั้นทั้งหมด ฉะนั้นจึงจำเป็นต้องรวมจิตรวมใจดวงผู้รู้ให้อยู่จริงๆ จึงจะเข้าใจในธรรมะปฏิบัติ จิตต้องมีความละเอียด เรียกว่ามีความละเอียดรอบคอบ ที่ท่านว่าให้มีจิตใจตั้งมั่น คำว่าตั้งจนมั่นคง ตาเห็นรูปก็ไม่หลงในรูป โลกขี้ไล่ขี้เหร่ก็ไม่เกลียดไม่ชัง เฉยไว้ได้ รูปน่ารักใคร่พอใจ ก็ไม่ไปยินดี มีรูปที่ไหนมันก็มี ความแก่ความเจ็บความไข้ความตายเหมือนเหมือนกันหมด จิตมารจิตสังขารต่างหากมันหลอกลวงไม่ให้เห็น ไม่ให้เห็นความแก่ชราในตัวเรา ไม่ให้เห็นความเจ็บไข้ได้ป่วย มันไม่ให้เห็นความตายที่จะมาถึงตัว เมื่อมันปิดบัง อวิชชาตัณหามันปิดบัง ทีนี้เมื่อความเจ็บไข้ได้ป่วยจริงๆมาถึงเข้า เอาละร่างกายทั้งหมดตั้งแต่พื้นเท้าถึงศีรษะ เจ็บปวดทุกขเวทนาล้าวลานไปหมด ในรูปขันธ์ ทีนี้เมื่อถึงขั้นนั้นจิตก็กระวนกระวายละ กลัวเจ็บกลัวไข้กลัวตายอะไรต่อมีอะไรหมดไปเลย เราต้องกำหนดพิจารณาดูให้แจ้งในจิตใจว่า ความเจ็บไข้ได้ป่วยเมื่อมีรูปประขันอยู่ ไม่มีทางหลบหลีก หลบไปที่ไหนก็เกิดเจ็บป่วยไข้อยู่เหมือนกัน นอนละเจ็บไปเจ็บมาจนกระทั่งถึงขั้นแตกตาย เมื่อตายก็จบไปเสียทีหนึ่ง อีกไม่นานก็เกิดมาอีก ก็แก่เจ็บไข้ตายไปอีกเหมือนกัน เพราะโลกประขันนี้ไม่ใช่เป็นของมั่นคงถาวร เอาธาตุดินธาตุน้ำธาตุไฟธาตุลมมาประชุมปั้นให้เป็นก้อนเป็นหน่วยเป็นตัวตนคนเราขึ้นมา ภายใน100 ปีก็แตกดับทำลายไป ไม่ใช่ตัวเราไม่ใช่ของเรา จงพากัน ตั้งใจปฏิบัติภาวนาทำใจของเราให้สงบตั้งมั่นให้ได้ เมื่อใจตั้งมั่นแล้ว อื่นๆก็ยังตามมาทีหลัง ถ้าหากว่าใจนี่ตั้งไม่ได้ เป็นใจที่วุ่นวายแต่เรื่องกิเลส ภายนอก ไม่สงบตั้งมั่น อันนั้นไม่มีทางที่จะรู้ได้เข้าใจ แม้จะเรียนจดจำธรรมะคำสอนของพระพุทธเจ้าได้มากจนจบพระไตรปิฎก ก็ยังไม่พ้นทุกข์ได้ เพราะไม่ปฏิบัติธรรมะ ถ้านำมาปฏิบัติธรรมะภายในจิตใจของตน ทำจิตใจให้สงบตั้งมั่น เอาให้อยู่มือเอาให้ได้ เมื่อจิตสงบตั้งมั่นแล้วทุกสิ่งทุกอย่างในโลกที่เรามาอาศัยอยู่นี่ มีคนมีสัตว์มีรูปนามกายใจอยู่ที่ไหน ที่นั่นก็ต้องมีความแก่ความชรา มีความเจ็บไข้ได้ป่วย แล้วก็ต้องมีความตายเป็นผลที่สุด ไม่มีอะไรดีไปกว่านี้ ถ้าไม่ภาวนาทำความเพียรละกิเลสออกไปแล้วก็ไม่รู้ แต่ถ้าละกิเลสความโกรธความโลภความหลงให้มันเบาบางไป ภาวนาต่ออยู่ในจิตใจทุกวันคืนเดือนปีไม่ประมาท จิตดวงนี้ก็จะตามรู้ตามเห็น ว่ารูปมาไม่เที่ยงมันเป็นอย่างนี้ รูปนามเป็นทุกข์มันเป็นอย่างนี้ รูปนามมันต้องแตกต้องตายมันเป็นอย่างนี้ ทำไมเราจะมาลุ่มหลงมัวเมาไปตามรูปนามกายใจอันเต็มไปด้วยทุกข์ด้วยโทษ ต้องรวมจิตใจเข้ามาให้ตั้งมั่นจนไม่หวั่นไหว รู้ได้เข้าใจทุกลมหายใจเข้าออก จิตใจภายในเรียกว่าไม่ให้ประมาทมัวเมา มองเห็นชราความแก่ มองเห็นความเจ็บไข้ได้ป่วย มองเห็นความทุกข์ความเดือดร้อนใดๆก็ตาม มันต้องมาถึงตัวเราให้ได้ ใครจะไปอวดดับกิดิบอวดดีกับพญามัจจุราชคือความตายไม่ได้ ผลที่สุดย่อมแตกตายไปทุกทุกคน เราเกิดมาในชาติหนึ่งนี้แล้วว่ามาเกิดมาใช้ชาติ ใช้เป็นภพเป็นชาติไปอยู่ ถ้าผู้ใดยังไม่หมั่นขยันภาวนา ยังหลงไหลไปตาม กิเลสความโกรธ กิเลสความโลภ กิเลสความหลงมัวเมาอยู่ตลอดกาล ยิ่งหนาแน่นเข้าไป ไม่แจ้งไม่สว่างภายในดวงใจ ด้วยเหตุนี้พระพุทธเจ้าของเราพระองค์เป็นสัพพัญญูพุทธะ พระองค์รู้แจ้ง ว่าการฝึกใจของมนุษย์ จะต้องฝึกได้โดยวิธีใด ก็ให้มนุษย์คนเราเรียกว่าเจริญสมถกรรมฐาน บริกรรมภาวนาพุทโธพุทโธก็ดีหรืออุบายอย่างอื่นใดก็ตาม เอามาเป็นที่ยึดมั่นในใจที่ไม่อยู่ให้อยู่เสียก่อน อันปัญญาความรอบรู้อย่างนั้นอย่างนี้ไม่ต้องไปถามหาที่อื่นถ้าตั้งจิตให้สงบระงับมั่นคงลงไปจริงๆแล้ว มันรู้ได้เข้าใจในตัวเพราะว่าจิตนี้ ท่านให้ชื่อว่าจิตผู้รู้อยู่ มันมีความรู้ความเห็นในจิตในใจของเราอยู่ทุกๆคน ทีนี้เมื่อจิตเราไม่สงบตั้งมั่นมันก็มองไม่เห็น ถ้ามันตั้งมั่นลงไปได้มันก็มองเห็นได้ ทำอย่างไรจิตใจเราจึงจะตั้งมั่น นอกจากนั่งสมาธิมันเหนื่อยก็เดินจงกรม เดินจงกรมก็คือว่ายืนให้ตัวตรงแล้วก็เอามือขวาทับมือซ้าย ระลึกถึงคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ แล้วก็เดินกลับไปกลับมา ไม่ใช่เดินเอาเท้าเอาตีนต่อกัน เดินสบายสบายตามธรรมดา เพราะว่าเส้นเอ็นเลือดลมของคนเรานั้นนั่งมากมันไม่สะดวกก็เกิดโรคภัยไข้เจ็บขึ้นมา ฉะนั้นจึงมีการเดินจงกรมยืนภาวนานั่งสมาธิภาวนา ทุกอย่างในทางเอาใจให้สงบระงับได้โดยวิธีใดก็ให้เอาอย่างนั้น เรื่อยไป จนอินทรีย์บารมีแก่กล้าภายในจิตใจนี่แหละ กล้าเต็มที่ละได้ความโกรธโลภหลง ที่เราเลิกไม่ได้ละไม่ได้เนี่ยคือมันยังไม่กล้าไม่แข็งพอ มันกลัวทุกข์กลัวยากกลัวเจ็บกลัวไข้กลัวเป็นกลัวตายกลัวจิปาถะไปหมด พุทโธพระพุทธเจ้าอยู่ในใจของเรา ไม่ให้ไปอยู่ที่อื่นเรียกว่าพุทโธพุทโธอยู่ในใจให้มันลึกซึ้งตรึงใจอยู่ตลอดเวลา เหมือนหนึ่งว่าพระพุทธองค์ยังมีพระชนชีพอยู่นั่งเฝ้าให้เราภาวนาอยู่อย่างนั้น ถ้าว่าหากว่าสมัยพระองค์ที่ยังมีชีวิตอยู่มานั่งเฝ้าให้เราภาวนาเราจะมีความปีติยินดี ที่สุด แล้วจิตใจเราก็จะสงบตั้งมั่น เพราะพระพุทธเจ้ามัน ท่านมาโปรดมาสอน แต่นี่ที่คนเรานั้นถ้าเรานั่งในบ้านเรือนเคหสถานของเรา ก็มักจะอ้างโน้นอ้างนี้มักจะไม่มีเวลานั่ง เวลากินมีเวลากินเวลานอนมีเวลานอน เวลาพูดเวลาคุยเวลาเล่นสนุกเฮฮากินเหล้าเมายา ทำได้ แต่ว่าจะนั่งสมาธิภาวนาแล้วก็ติโน้นตินี่โยนมาว่าการภาวนาเป็นเรื่องของพระสงฆ์องค์ข้าเจ้าไม่ใช่เรื่องของเราผู้อยู่ในฆราวาสญาติโยม คิดอย่างนั้นก็ไม่ถูกเพราะว่าพระธรรมวินัยคำสอนที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสไว้บอกไว้สอนไว้นี้ สอนได้ทั้งเราด้วยสอนได้ทั้งเขาด้วยสอนได้ทั้งหญิงทั้งชายทั้งเด็กทั้งหนุ่มทั้งแก่ทั้งชรา ไม่เลือกว่าเราจะอยู่ในเพศพันธุ์วรรณะวัยไหนก็ตาม ให้ถือวันเวลาปัจจุบันเป็นกฎเกณฑ์ ถ้าปัจจุบันใจเราเลื่อมใสศรัทธาตั้งอกตั้งใจปฏิบัติบูชาจริงๆแล้ว วันไหนคืนไหนเวลาใดก็ภาวนาได้ทั้งนั้นแหละ ดังนั้นการปฏิบัติบูชาภาวนาในทางพุทธศาสนานี้ จึงเป็นนิยานิกธรรมนำสัตว์ให้ออกจากโลกจากวัฏสงสาร ดังแสดงมาก็สมควรด้วยกาลเวลาเอวังก็มีด้วยประกาศฉนี้ สัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพโลโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีกายุโกภวะ อภิวาทนาสีริสนิจังวุธาปจายโนจตารโอธรรมาวทันติ อายุวันโนสุขังภาลัง